สวัสดีค่ะ ต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่โต๊ะข่าวท้องถิ่นทางราชธานีเคเบิลทีวีค่ะ วันนี้ประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า กับดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์ มาดูในส่วนของข่าวเด่นกันในวันนี้นะคะ เทศบาลนครอุบลราชธานี จัดโครงการอบรมการควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีนให้กับอสม และคณะกรรมการชุมชน บรรยากาศการแข่งขันกีฬาปั่นจักร สีขออภัยค่ะ ปั่นจักรศรีลัดนะคะ ในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยในครั้งที่ สี่สิบสาม กันเกล่าวเกมที่จังหวัดอุบลราชธานี สวนสัตว์อุบลราชธานียกกองทัพคอสเพลย์การ์ตูนในเทพนิยายและคอสเพลย์รูปสัตว์ต้อนรับนักท่องเที่ยวในช่วงของวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ ติดตามรายละเอียดของข่าวทั้งหมดได้ในโต๊ะข่าวท้องถิ่นของวันนี้นะคะ มาถึงช่วงของการร่วมสนุกลุ้นรับบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดา วันนี้มีคำถามถามว่ากีฬาปั่นจักรสีลัดเป็นกีฬาประจำชาติของประเทศใด มีสองตัวเลือกคือข้อหนึ่งค่ะบรูไนดารุสซาลามนะคะ หรือว่าข้อสองสิงคโปร์ค่ะ ทราบคำตอบแล้วสามารถโทรเข้ามาร่วมสนุกได้ค่ะ ที่หมายเลขโทรศัพท์ ศูนย์ สี่ ห้า สอง หก ห้า หนึ่ง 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 ค่ะ เรามาเริ่มกันที่ข่าวแรกที่น่าสนใจในวันนี้ค่ะ เทศบาลนครอุบลราชธานีจัดโครงการอบรมการควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน ให้กับอสมและคณะกรรมการชุมชน วันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา นายประชากิจตรงสิริ รองนายกเทศมนตรีนครอุบลราชธานี เป็นประธานเปิดโครงการอบรมการควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน ให้กับอสม และคณะกรรมการชุมชน ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ที่ห้องประชุมโรงเรียนเทศบาลสาม สามัคคีวิทยาคาร โดยมีอสม และคณะกรรมการชุมชน ในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานีจำนวน หนึ่งร้อยหก ชุมชน เข้าร่วมอบรมในครั้งนี้ภาวะขาดไอโอดีนเป็นภาวะทุพโภชนาการที่เกิดขึ้นกับประชากรทั่วโลก และเป็นสาเหตุที่พบบ่อยที่สุดของภาวะปัญญาอ่อน และความเสียหายต่อสมอง การได้รับสารไอโอดีนไม่เพียงพอของหญิงตั้งครรภ์ จะส่งผลให้เกิดความด้อยของสมองในทารก และเด็กรวมทั้งสภาพร่างกายแคระแกร็น และมีความเสี่ยงต่อการแท้งบุตรสูงส่วนเด็กที่ไม่ได้รับสารไอโอดีนเพียงพอจะมีสมองและร่างกายของและร่างกายที่เจริญเติบโตช้ากว่าปกติ ซึ่งอาจส่งผลทำให้หยุดการเจริญเติบโต และมีส่วนทำให้ ไอ คิว ของเด็กต่ำลง เทศบาลนครอุบลราชธานีได้เล็งเห็นถึงปัญหาดังกล่าว จึงได้จัดโครงการอบรมควบคุมและป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน ให้กับอสม และคณะกรรมการชุมชนในเขตเทศบาลนครอุบลราชธานี ทั้งนี้เพื่อให้มีความเข้าใจถึงความสำคัญของการป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน เพื่อวางแผนโครงการส่งเสริมและบริโภคเกลือเสริมไอโอดีน และมีการดำเนินงานอย่างต่อเนื่อง เพื่อใช้แนวทางการสื่อสาร เพื่อการพัฒนาในการส่งเสริมการบริโภคเกลือไอโอดีนในระดับชุมชน และเพิ่มส่งเสริมให้การสื่อสารเรื่องการป้องกันโรคขาดสารไอโอดีน ให้มีประสิทธิภาพยิ่งขึ้น และสร้างชุมชนต้นแบบในเรื่องของการสนับสนุนการบริโภคเกลือเสริมไอโอดีน โดยการมีส่วนร่วมของคนในชุมชน เราไปดูบรรยากาศการแข่งขันกีฬาปั่นจักรสีลัตในกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทยครั้งที่ สี่สิบสาม กันเก่าเกมที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่โรงยิมเนเซียมรอดโพธิ์ทอง โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานี การแข่งขันกีฬาปั่นจักรสีลัตในการแข่งขันกีฬามหาวิทยาลัยแห่งประเทศไทย ครั้งที่ สี่สิบสาม กันเกราเกม ซึ่งมีการชิงชัยกันทั้งสิ้น ยี่สิบ เหรียญทอง มีสถาบันอุดมศึกษาเข้าร่วมแข่งขัน ยี่สิบสาม สถาบัน ซึ่งทำการแข่งขันในเวลา เก้านาฬิกาของทุกวัน ตั้งแต่วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เป็นต้นไป และจะชิงเหรียญทองในประเภทต่อสู้ทุกรุ่นในวันที่ สิบสาม มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า นี้ ที่โรงยิมเนเซียมรอดโพธิ์ทอง โรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีจึงขอเชิญชวนแฟนกีฬาที่สนใจ ร่วมชมและเป็นกำลังใจกับนักกีฬาจากทุกสถาบันได้ในวันและเวลาดังกล่าวสำหรับกีฬาปั่นจักรสีลัตเป็นกีฬาประจำชาติของประเทศบรูไนดารุสซาราม โดยปั่นจักรสีลัตค่ะ หรือว่าปั่นฉักสีลัตนะคะ เป็นคำที่มาจากภาษาอินโดนีเซีย มาจากคำว่าปั่นจักรหมายถึงการป้องกันตนเอง และคำว่าสีลัตหมายถึงศิลปะ รวมความแล้วหมายถึงศิลปะการป้องกันตนเอง เดิมกีฬาประเภทนี้ค่ะ เป็นศิลปะการต่อสู้ของคนเชื้อชาติมาลายู ในภาคพื้นเอเชียอาคเนย์ ได้แก่มาเลเซีย อินโดนีเซีย ฟิลิปปินส์ สิงคโปร์ บรูไน และพื้นที่ในจังหวัดชายแดนภาคใต้ของประเทศไทย คือปัตตานี ยะลา สตูล นราธิวาส และสงขลา มีชื่อเรียกอีกอย่างหนึ่งว่าศิละดีกา หรือบือดีกา เป็นศิลปะการต่อสู้ด้วยมือเปล่า เท้าเปล่า เน้นให้เห็นลีลาการเคลื่อนไหวที่สวยงาม ท่ารำกำเนิดจากช่อดอกเมอ ขออภัยค่ะ ดอกบรอเมอร์ในกระแสน้ำวน ทางด้านสวนสัตว์อุบลราชธานียกกองทัพครอสเพย์ตัวการ์ตูนในเทพนิยาย และมาสคอตรูปสัตว์ค่ะ ต้อนรับนักท่องเที่ยวในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ วันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า บรรดาพ่อแม่ผู้ปกครองต่างพาบุตรหลานเดินทางไปท่องเที่ยวในวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่สวนสัตว์อุบลราชธานี ตำบลขามใหญ่ อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานี ซึ่งนายสัตวแพทย์วันชัยตันวัฒนะผู้อำนวยการสวนสัตว์อุบลราชธานี ได้นำเจ้าหน้าที่สวนสัตว์แต่งกายด้วยชุดมาสคอตรูปสัตว์อาทิ หมี ช้าง เสือ จระเข้ และให้เจ้าหน้าที่สาวๆแต่งชุดครอสเพลย์ตัวการ์ตูนในเทพนิยายแสนน่ารักคอยสร้างสีสันและความสนุกสนานให้กับน้องๆหนูๆตลอดทั้งวัน นอกจากนี้ค่ะมาสคอตและครอสเพลย์ยังจะคอยทำหน้าที่มัคคุเทศก์จูงมือน้องๆหนูๆชมสัตว์นานาชนิด และให้ความรู้เกี่ยวกับสัตว์อีกด้วยสำหรับกิจกรรมวันเด็กปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สวนสัตว์อุบลราชธานีได้จัดขึ้นภายใต้แนวคิด เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต ตามคำขวัญวันเด็กของนายกรัฐมนตรี โดยมีกิจกรรมประกอบด้วยการแสดงบนเวที การแข่งขันตอบคำถามชิงรางวัล การเล่นเกมรับของรางวัลตามซุ้มต่างๆ กิจกรรมการให้อาหารสัตว์ป่า และสัมผัสสัตว์ในส่วนการแสดงมินิซู อย่างใกล้ชิด การแสดงโชว์คาวบอย ขี่ม้าควง ขี่ม้าควงแส้การแสดงมาสคอตลำซิ่ง กิจกรรมส่งเสริมพฤติกรรมสัตว์นักล่า feeding show ซึ่งตลอดทั้งงานค่ะเจ้าหน้าที่ภายในสวนสัตว์จะแต่งกายด้วยชุดมาสคอตและชุดครอสเพลย์การ์ตูนในเทพนิยายเพื่อสร้างสีสัน และบรรยากาศให้แก่เด็กๆที่มาร่วมงานตลอดทั้งวัน และพิเศษสุดๆสำหรับวันเด็กแห่งชาติเด็กที่มีความสูงไม่เกิน หนึ่งร้อยสามสิบห้า เซนติเมตร เข้าชมสวนสัตว์ฟรีไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นค่ะ ทางด้านเกษตรกรผู้เลี้ยงกระบือในจังหวัดอุบลราชธานีประสบภัยแล้งรุนแรงค่ะ ขาดแคลนแหล่งน้ำใช้ในการเลี้ยงสัตว์ค่ะ ที่จังหวัดอุบลราชธานีตลอดระยะเวลาที่เกิดสภาพอากาศที่แปรปรวนอย่างต่อเนื่องค่ะ ทั้งมีอากาศหนาวอากาศร้อน โดยเฉพาะในช่วงกลางวันอากาศจะร้อนอบอ้าวมาก ซึ่งจึง จึงส่งผลให้เกิดความแห้งแล้งในเขต ยี่สิบห้า อำเภอจังหวัดอุบลราชธานีประสบปัญหาภัยแล้งขยายวงกว้างเพิ่มอย่างต่อเนื่อง โดยเฉพาะกลุ่มเกษตรกรผู้เลี้ยงโคและกระบือในพื้นที่ตำบลบุ่งไหม อำเภอวารินชำราบต้องนำสัตว์เลี้ยงของตนจำนวนหลายตัว เดินทางออกจากบ้านตระเวนหาแหล่งน้ำสาธารณะ หรือว่าบ่อน้ำที่เกิดขึ้นเป็นหย่อมๆตามธรรมชาติ ในระยะทางหลายสิบกิโลเมตรต่อวัน เพื่อให้มีน้ำใช้เลี้ยงสัตว์จำนวนหลายตัว เนื่องจากตลอดระยะเวลานี้ค่ะแหล่งน้ำในหมู่บ้านในตำบลใกล้ๆเกิดสภาพแห้งขอดจนเหลือเพียงแค่โคลนตม ประกอบกับสภาพอากาศในระยะนี้ยังเกิดแสงแดดที่แรงกล้าผิดปกติ ชาวบ้านละแวกตำบลบุงไม้ต่างพูดเป็นเสียงเดียวกันว่าเป็นสถานการณ์ภัยแล้งที่รุนแรงกว่าทุกๆปี จึงวอนหน่วยงานภาครัฐเร่งมือเข้ามาแก้ปัญหา พร้อมทั้งขุดเจาะแหล่งน้ำให้ชาวบ้านสามารถสูบน้ำขึ้นมาใช้เลี้ยงสัตว์อย่างเร่งด่วนด้วยค่ะ ช่วงนี้ไปติดตามราคาอาหารสดที่ตลาดสดบ้านดู่อำเภอเมืองจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ เริ่มกันที่ราคาของเนื้อหมูเนื้อหมูสันในราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท เนื้อหมูสันนอกราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท หมูบดราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยสี่สิบบาท ส่วนราคาปลาปลานิลราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ปลาดุกราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ปลาช่อนราคากิโลกรัมละหนึ่งร้อยห้าสิบบาท ราคาไก่สดไก่สดทั้งตัวราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท เนื้ออกราคากิโลกรัมละแปดสิบบาท ปีกบนราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบห้าบาท น่องสะโพกไก่ราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท ราคาไข่ไก่ไข่ไก่เบอร์ศูนย์ราคาถาดละหนึ่งร้อยยี่สิบห้าบาท ไข่ไก่เบอร์หนึ่งราคาถาดละหนึ่งร้อยห้าบาท ไข่ไก่เบอร์สองราคาถาดละหนึ่งร้อยบาท ไข่ไก่เบอร์สามราคาถาดละเก้าสิบห้าบาท ส่วนราคาผักสดผักคะน้าราคากิโลกรัมละห้าสิบห้าบาท กะหล่ำปลีราคากิโลกรัมละยี่สิบบาท กระเทียมราคากิโลกรัมละเจ็ดสิบบาท และหอมแดงราคากิโลกรัมละหกสิบบาทค่ะ ไปติดตามข่าวพยากรณ์อากาศจากศูนย์อุตุนิยมวิทยาภาคตะวันออกเฉียงเหนือจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ สภาวะอากาศทั่วไปเมื่อเวลา สิบแปดนาฬิกาวันนี้ถึงเวลา สิบแปดนาฬิกาวันพรุ่งนี้ค่ะ ภาคตะวันออกเฉียงเหนือตอนล่างนะคะ อากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีฝนเล็กน้อยบางแห่งร้อยละสิบของพื้นที่ อุณหภูมิต่ำสุด สิบแปดถึงยี่สิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิสูงสุด สามสิบถึงสามสิบสาม องศาเซลเซียส จังหวัดอุบลราชธานีอากาศเย็นกับมีหมอกในตอนเช้า และมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งคาดว่าอุณหภูมิสูงสุดบ่ายวันนี้ประมาณ สามสิบสาม องศาเซลเซียส อุณหภูมิต่ำสุดเช้าพรุ่งนี้ประมาณ ยี่สิบสาม องศาเซลเซียส วันนี้ที่หาดคูเดืออำเภอเมืองดวงอาทิตย์ตกเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสี่สิบเจ็ดนาที วันพรุ่งนี้ที่ผาชนะไดอำเภอโขงเจียม ดวงอาทิตย์ขึ้นเวลา หกนาฬิกายี่สิบเจ็ดนาทีค่ะ ไปติดตามข่าวประชาสัมพันธ์ที่น่าสนใจค่ะ
ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี ขอเชิญชวนผู้สนใจเข้าร่วมชมกิจกรรม และนิทรรศการต่างๆในโครงการ ของขวัญปีใหม่จากใจกศน สนุกวิทย์คิดเลินเพลินดวงดาว ณ ศูนย์วิทยาศาสตร์เพื่อการศึกษาอุบลราชธานี ระหว่างวันที่ ห้าถึงเก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ โทรศัพท์หมายเลข ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง แปด เจ็ด เก้า และ ศูนย์ สี่ ห้า สาม หนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง สี่ สำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี สถานีวิทยุโทรทัศน์แห่งประเทศไทย จังหวัดอุบลราชธานี สถานีวิทยุกระจายเสียงแห่งประเทศไทยเพื่อการศึกษาอุบลราชธานี พร้อมหน่วยงานภาครัฐ ภาคเอกชน จัดงานวันเด็กแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันเสาร์ที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เริ่มเวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป ณ บริเวณสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง อุบลราชธานีภายใต้คำขวัญวันเด็กแห่งชาติของพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชา นายกรัฐมนตรี เด็กดีหมั่นเพียรเรียนรู้สู่อนาคต เทศบาลนครอุบลราชธานีขอเชิญชวนผู้ปกครองและคณะครูนำบุตรหลานเด็กและเยาวชนเที่ยวงานวันเด็กแห่งชาติประจำปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ในวันที่ เก้า มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ที่บริเวณทุ่งศรีเมือง โดยเริ่มตั้งแต่เวลา แปดนาฬิกาเป็นต้นไป โดยมีกิจกรรมการแสดงและของแจกมากมาย ให้เด็กๆได้ร่วมสนุกสนานกับกิจกรรมซุ้มธนาคารขยะรีไซเคิล ซุ้มลดภาวะโลกร้อนซุ้มสิ่งประดิษฐ์เหลือใช้ ซุ้มบริการตรวจสุขภาพ ซุ้มกีฬา ซุ้มตัดผมฟรี ซุ้มห้องสมุดและนิทรรศการ ซุ้มจิ๊กซอว์และซุ้มสวนสนุกเป็นต้น สมาคมศิษย์เก่าเทาชมพู มหาวิทยาลัยราชภัฏอุบลราชธานี ขอเชิญร่วมการแข่งขัน กอล์ฟการกุศลชิงถ้วยรางวัลเกียรติยศ ดอกเตอร์สมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี ในวันอาทิตย์ที่ สิบสี่ กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อหารายได้เป็นสวัสดิการศิษย์เก่า เป็นทุนการศึกษาแก่นักศึกษาที่ขาดแคลนและสนับสนุนกิจกรรมสาธารณกุศลอื่นๆ เริ่มทีออฟเวลา เจ็ดนาฬิกา และสังสรรค์ตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกา ณ สนามกอล์ฟ มณฑลทหารบกที่ ยี่สิบสอง อำเภอวารินชำราบ จังหวัดอุบลราชธานี สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้ที่ นายปัญญาแพงเหล่า ศูนย์ แปด หนึ่ง สอง หก สี่ ห้า หก เจ็ด ศูนย์
มาติดตามรอบวันทันข่าวประจำวันที่ สิบเอ็ด มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ค่ะ
วันที่ สี่ มกราคม สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เวลา เก้านาฬิกา ดอกเตอร์สมศักดิ์จังตระกูล ผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานี กล่าวต้อนรับคณาจารย์และนักศึกษา คณะพยาบาลศาสตร์ มหาวิทยาลัยวิสคอนซิน มิลวอกกี้ ประเทศสหรัฐอเมริกา ที่มาศึกษาดูงาน โครงการประชุมเชิงปฏิบัติการ และกล่าวต้อนรับคณะวิทยาลัยวิทยาศาสตร์สุขภาพ แขวงจำปาสัก สาธารณรัฐประชาธิปไตยประชาชนลาว ที่มาศึกษาดูงาน ณ วิทยาลัยพยาบาลบรมราชชนนี สรรพสิทธิประสงค์ อำเภอเมือง จังหวัดอุบลราชธานี องค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีทำบุญเลี้ยงพระสำนักงาน เนื่องในโอกาสวาระดีถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อความเป็นสิริมงคล โดยนายสุทัศน์เรืองศรี รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี เป็นประธานในพิธีทำบุญเลี้ยงพระสำนักงาน เนื่องในโอกาสวาระดีถีขึ้นปีใหม่ สองพันห้าร้ ร้อยห้าสิบเก้า เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่บุคลากรและองค์กร โดยมีคณะผู้บริหาร ปลัด รองปลัด หัวหน้าส่วนราชการ ข้าราชการ พนักงาน ณ ห้องประชุมสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานีชั้นสามโดยมีพิธีทำบุญเลี้ยงพระสำนักงานองค์การบริหารส่วนจังหวัดอุบลราชธานี จัดขึ้นเป็นประจำทุกปี ทั้งนี้เพื่อความเป็นสิริมงคล เพื่อสืบสานประเพณีวัฒนธรรมขององค์กร และเพื่อเป็นขวัญกำลังใจให้กับบุคลากร ก่อนออกปฏิบัติงานรับใช้พี่น้องประชาชนต่อไป เทศบาลนครอุบลราชธานีร่วมกับพาณิชย์จังหวัดอุบลราชธานี ส่วนที่กำลังจากหลายหน่วยงานร่วมออกตรวจสอบราคาสินค้าในงานประจำปีและงานกาชาดจังหวัดอุบลราชธานี เพื่อเป็นการป้องปรามมิให้ผู้ประกอบการค้าฉวยโอกาสขึ้นราคาสินค้าโดยไม่มีเหตุอันสมควร เอารัดเอาเปรียบทำให้ผู้บริโภคได้รับความเดือดร้อน พร้อมรณรงค์ให้ผู้ประกอบการมีการปิดป้ายแสดงราคาจำหน่ายสินค้าให้ชัดเจนอีกด้วย กรณีผู้บริโภคที่ได้รับความเดือดร้อนจากการจำหน่ายสินค้าในลักษณะดังกล่าว ร้องเรียนร้องทุกข์ได้ที่หมายเลข ศูนย์ สี่ หก สอง ห้า สี่ แปด ห้า ห้า หรือ ศูนย์ สี่ ห้า สอง สี่ ห้า ศูนย์ สอง เจ็ด หรือศูนย์ร้องเรียนสายด่วน หนึ่งห้าหกเก้า กรมการค้าภายในกระทรวงพาณิชย์ นายดุสิตสิงห์คีรีผู้อำนวยการสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองพร้อมด้วยข้าราชการและเจ้าหน้าที่จัดพิธีทำบุญเลี้ยงพระเพลเนื่องในโอกาสวันขึ้นปีใหม่และเป็นการเริ่มทำงานวันแรกของพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เพื่อความเป็นสิริมงคลในการทำงานของข้าราชการและเจ้าหน้าที่ในสำนักประชาสัมพันธ์เขตสองณห้องประชุมสินเจิมสิริสำนักประชาสัมพันธ์เขตสอง ดร.ธนกรชัยกุลผู้อำนวยการวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีพร้อมด้วยรองผู้อำนวยการตัวแทนคณะครูให้การต้อนรับนายเกษมสรรมณีภาคผู้อำนวยการโรงเรียนม่วงสามสิบอัมพวันวิทยาและคณะพร้อมด้วยนายวสันต์มรกตเขียวผู้อำนวยการโรงเรียนปทุมพิทยาคมและคณะในโอกาสร่วมประชุมปรึกษาหารือแนวทางการจัดการเรียนการสอนทวิศึกษาร่วมกันณห้องประชุมจามจุรีวิทยาลัยอาชีวศึกษาอุบลราชธานีเพื่อสนองนโยบายรัฐบาลและนโยบายเร่งด่วนของรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ให้ความสำคัญในเรื่องของการสร้างโอกาสทางการศึกษาการเข้าถึงองค์ความรู้และได้รับการศึกษาอย่างเสมอภาคและเป็นธรรมตลอดจนเร่งสร้างค่านิยมอาชีวศึกษาปรับภาพลักษณ์และกำหนดมาตรการจูงใจให้นักเรียนนักศึกษาพ่อแม่ผู้ปกครองส่งเสริมให้บุตรหลานมาเรียนสายอาชีวศึกษาเพิ่มมากขึ้นโดยเฉพาะในสาขาที่ขาดแคลนและเป็นความต้องการของตลาดแรงงาน
มาถึงช่วงของการเฉลยคำถามค่ะที่ถามคุณผู้ชมไปว่ากีฬาปั่นจักรสีลัตเป็นกีฬาประจำชาติของประเทศใดสำหรับคำตอบที่ถูกต้องค่ะคือข้อหนึ่งค่ะประเทศบรูไนดารุสซาลามนะคะคุณผู้ชมก็แสดงความยินดีกับคุณผู้ชมที่ได้รับรางวัลด้วยนะคะติดต่อรับของรางวัลนั่นคือบัตรชมภาพยนตร์จากโรงภาพยนตร์เนวาดาได้สองที่นั่งที่บริษัทราชธานีเคเบิลทีวีค่ะท้ายข่าววันนี้ต้องขอขอบคุณโรงภาพยนตร์เนวาดานะคะคุณผู้ชมสามารถรับชมรายการโต๊ะข่าวท้องถิ่นย้อนหลังได้ที่สองช่องทางที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮักอุบล ดอท คอม และที่ ดับเบิลยู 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 เฟซบุ๊ก แฟนเพจ ราชธานีเคเบิลค่ะวันนี้หมดเวลาของโต๊ะข่าวท้องถิ่นแล้วดิฉันกิ่งดาวแจ่มจันทร์พร้อมทีมข่าวลาคุณผู้ชมไปก่อนสวัสดีค่ะ